พบกับรายการอุตสาหาทำ รายการที่จะมาชวนทำความรู้จักกับสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเราในแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เปิดเผยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมไทยที่เราจะมาย่อยให้เข้าใจและเห็นภาพเส้นทางการพัฒนาและการเติบโตของแต่ละอุตสาหกรรมที่ล้วนมีส่วนสำคัญกับเศรษฐกิจไทยให้มากขึ้น พร้อมสอดแทรกเทคนิคและมุมมองรวมถึงบทวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถที่จะนำไปใช้ในการต่อยอดหรือพัฒนาธุรกิจและการทำงานในอนาคต เพราะต่อจากนี้ไปอุตสาหกรรมจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวคุณอีกต่อไป สวัสดีครับแฟนรายการอุตสาหธรรมครับทุกวันนี้ครับผมว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพลาสติกเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็อยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันของเรานะครับดังนั้นเรื่องของประโยชน์อันนี้ชัดเจนผมคงไม่ต้องพูดซ้ำแต่คำถามสำคัญของวันนี้ครับเมื่อเราให้ความสำคัญเรื่องของโลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วเราจะจัดการกับพลาสติกอย่างไรไม่ให้มันไปเกิดเป็นขยะและในทางกลับกันครับทำอย่างไรพลาสติกจะสามารถกลายเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมต่างๆได้วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับและแน่นอนครับผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้ผมมีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องพลาสติกจะมาแบ่งปันกับเราครับสวัสดีครับคุณที่ธรรมครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่จะมาคุยเรื่องที่ผมว่าเป็นประเด็นที่คนสนใจแล้วก็แอบร้อนแรงนิดๆด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับเป็นประเด็นร้อนแรงระดับโลกเลยทีเดียวครับ
จริงๆก็ต้องเรียกว่ามันสำคัญระดับนั้นแต่เรามีคำตอบในวันนี้
ครับผม
เอาล่ะครับก่อนอื่นที่เราจะไปคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับการรีไซเคิลนะซึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ผมอยากจะหาคำตอบในวันนี้เนี่ยอยากให้คุณทิติธรรมลองเล่าให้ผู้ชมเข้าใจสักหน่อยครับว่าพลาสติกเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในช่วงเวลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้บ้างครับ
ครับ แน่นอนครับพลาสติกเนี่ยถูกพัฒนามา
อืม
อย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติซึ่งสามารถตอบโจทย์ในการผลิตนะครับสินค้ามากมายนะครับ
อืม
พลาสติกเนี่ยถูกวิวัฒนาการมาโดยที่คำนึงถึงคุณสมบัติเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป มากมายนะครับ ในระยะหลังๆเนี่ยเราก็มีการพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นด้วยนะครับ โดยที่เราพัฒนาให้ตัวบรรจุภัณฑ์พลาสติก หรือผลิตภัณฑ์พลาสติกเนี่ยสามารถที่จะนำกลับมารีไซเคิลได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ จริงๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณธีระน่าจะเคยใช้พวก ถุงแชมพูที่เป็นถุง
อืม
sachet ใช่ไหมครับ
ครับ
ในอดีตเนี่ยเราใช้ multi layer material ซึ่งพอมันมีวัสดุหลาย ๆ ชั้นเนี่ยเวลาที่เราเอากลับมารีไซเคิลเนี่ยเราจะพบว่ามันมีอุปสรรคในการที่จะนำมารีไซเคิลเพราะเราไม่สามารถที่จะแยกชั้นต่างๆ
อืม
เหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ออกมาเพื่อนำกลับมารีไซเคิลได้ถูกชนิดของพลาสติก
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีวิวัฒนาการในการที่จะทำให้ตัวถุง sachet เหล่านี้เนี่ยสามารถใช้ mono material ได้แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นการตอบโจทย์ที่จะสามารถ recover ไอตัววัสดุที่ใช้แล้วเหล่านี้เนี่ยกลับมา recycle ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อ๋อก็ต้องเรียกว่าตั้งแต่สมัยก่อนเราพัฒนาเรื่องของคุณสมบัติพลาสติก
ครับ
มันก็อาจจะมี multi พูดง่ายๆเราโฟกัสที่การใช้งาน
ครับ
แต่พอมาวันนี้เนี่ยเราย้อนกลับไปโฟกัสว่าทำยังไงให้บั้นปลายของมันมันต้องเอาไปรีไซเคิลได้
ถูกต้องครับ
ครับผม
แล้วก็เสน่ห์ของอุตสาหกรรมพลาสติกในบ้านเราเนี่ยเรามีอุตสาหกรรมครบทั้ง value chain ตั้งแต่ต้นน้ำเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ก็คือผู้ผลิตปิโตรเคมีคอล
อืมครับ
ทำเม็ดพลาสติก ไปจนถึงผู้แปรรูปพลาสติกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม
และในระยะอย่างหลังเนี่ยเราขยายไปอีกครับ เรามีอุตสาหกรรมรีไซเคิลซึ่งเราต้องการที่จะนำไอ้วัสดุใช้แล้วเหล่านั้นเนี่ยกลับมารีไซเคิลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
นะครับ เราไปโฟกัสเรื่องการคัดแยกหรือการจัดการหลังการใช้นะครับ เพื่อที่จะมีจุดมุ่งหมายให้ใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด เราจะไม่ปล่อยให้วัสดุที่ใช้แล้วเหล่านั้นเนี่ยตกไปอยู่ในพื้นที่ฝังกลบ
ครับ
หรือถูกจัดการไม่เหมาะสมนะครับ
อืมโอเคก็ต้องบอกว่าความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมในอุตสาหกรรมหนึ่งคือมันต้องแข็งแกร่งได้ทั้ง supply chain
ครับ
ซึ่งอุตสาหกรรมพลาสติกหลายคนจะไม่รู้ว่าประเทศไทยแข็งแกร่งเรื่องนี้จริงๆ
ครับผม
ครับอืม
แล้วคุณธีระทราบไหมครับว่าพลาสติกเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณธีระตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยนะครับ พลาสติกถูกพัฒนามา เรามีตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ที่ใช้สำหรับอาหาร
ครับ
เรามีบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เป็นพวก
อืม
healthcare product ต่างๆ
อืม
ไปจนถึงเครื่องมือแพทย์เลยทีเดียว นับได้ว่าพลาสติกเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมสนับสนุนแทบจะทุกอุตสาหกรรม
อืม
เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากพลาสติกเนี่ยใช้งานกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีการใช้งานค่อนข้างมาก มันจึงมีความสำคัญในการที่จะนำพลาสติก หรือบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วเหล่านั้นเนี่ยกลับมารีไซเคิล เพราะฉะนั้นระบบการรีไซเคิลหรือการจัดการหลังการใช้จึงสำคัญ แล้วก็เป็นที่มาที่เราพยายามจะสื่อสารออกไปให้ประชาชนเข้าใจและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะจัดการหลังการใช้ครับผม
อืมคุณทิติธรรมครับช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับว่าพลาสติกเนี่ยมันมีกี่ประเภทกันแน่
ครับหลักๆแล้วพลาสติกแบ่งออกด้วยกันอยู่
อืม
6 ประเภทครับ
อืม
จะเป็น PET
ครับ
HDPE PVC LDPE
อืม
PP แล้วก็ PS ครับ
ก็ดูคุ้นๆเหมือนเคยเห็นบนพวกฉลากนะแต่เราจะไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไร
ใช่ครับ ถ้าคุณธีระพลิกบรรจุภัณฑ์ที่ใช้บางครั้งเนี่ยจะเห็นว่าที่ก้นอย่างเช่นพวกกล่องอาหารเนี่ย
อืม ครับ อืม
จะเห็นว่ามีตัวพลาสติก PP เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เขียน PP อยู่
อืม ถ้า PP นี่ตรงกับกล่องอาหารนะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
อา ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะระบุตัวโค้ดของพลาสติกอยู่ตามบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติ
อืม
เฉพาะนะครับ
ครับ
เราเนื่องจากเรามีพลาสติกหลากหลายประเภท เพราะฉะนั้นมันจะสามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายอุตสาหกรรมด้วยกัน
อืม
ตั้งแต่ยานยนต์ไปจนถึงบรรจุภัณฑ์เลยทีเดียวนะครับตัวบรรจุภัณฑ์พลาสติกเองเนี่ยเราก็ถูกออกแบบให้สามารถที่จะถนอมอาหารได้นานขึ้น
อืม ครับ
มีน้ำหนักเบาเวลาที่เราขนส่งเนี่ยก็จะสามารถขนส่งโดยประหยัดพลังงานนะครับ
อืม
ถ้าเข้าไปถึงยานยนต์เนี่ยตัวพลาสติกก็จะถูกพัฒนาให้มีคุณสมบัติที่แข็งแรง
อืม
โดยที่สามารถที่จะรักษาระดับของน้ำหนักให้ต่ำกว่าโลหะบางประเภทด้วยซ้ำนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวพลาสติกเนี่ยสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างดีครับ และเนื่องจากการที่พลาสติกมีคุณสมบัติที่มันดีมาก จึงทำให้เกิดการใช้งานที่แพร่หลาย และปริมาณการใช้งานก็จะเยอะตามไปด้วย
อืม
พอที่เราใช้งานมันเยอะมากเนี่ยแน่นอนความรับผิดชอบต่อสังคมเราคือจำเป็นจะต้องเอาวัสดุที่ใช้แล้วเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
กลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมมากจนเกินไปนั้นการรีไซเคิลจึงสำคัญมาก เราก็ต้องมาพัฒนาระบบการรีไซเคิล
ครับ
ให้สามารถที่จะนำวัสดุใช้แล้วเหล่านั้น กลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมผมว่าคำถามสำคัญตอนนี้ที่คนอาจจะคนที่รักโลกเขาก็สงสัยว่าเรื่องพลาสติกเนี่ยมันจะต้องมีมุมมองกับมันยังไงมันต้องใช้ให้น้อยลงหรือมันควรจะเอาไปใช้ซ้ำหรือมันรีไซเคิลแล้วเวลาที่รีไซเคิลเนี่ยมันรีไซเคิลได้แบบสมบูรณ์จริงๆหรือเปล่า
ก่อนที่จะไปถึงจุดที่พูดกันถึงเรื่องของการรีไซเคิลพลาสติกเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าทุกวัสดุไม่ว่าจะเป็นกระดาษ โลหะ แก้ว กระป๋องอลูมิเนียมก็ตามเนี่ยนะครับต้องการการจัดการหลังการใช้งานด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
เอาง่ายๆอะไรที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันก็เป็นขยะได้หมด
ใช่ครับ
อา
และถ้าสมมุติว่าเราไม่จัดการให้ถูกต้องเนี่ยบรรจุภัณฑ์เหล่านี้ก็จะไปอยู่ใน พื้นที่ฝังกลบ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัดมากๆคุณธีระลองจินตนาการนะครับว่าจากอัตราการใช้วัสดุเหล่านี้ที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันตามอัตราการเติบโตของประชากรเนี่ยถ้าเรารอให้ทุกอย่างไปจบที่พื้นที่ฝังกลบ
อืม ครับ
มันไม่มีทางที่จะพอเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์การจัดการ
อืม
ขยะอย่างครบวงจร ในการที่จะเลือกเอาวัสดุต่างๆ กลับไปจัดการได้อย่างเหมาะสม เมื่อตอนต้นเนี่ยผมได้เรียนไปแล้วว่าในส่วนของพลาสติกเองเนี่ยเราพัฒนาตัวระบบหรือเทคโนโลยีการรีไซเคิลให้สามารถที่จะตอบโจทย์ ในหลักๆ เราแบ่งเทคโนโลยีการรีไซเคิลออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ
อืมครับ
ส่วนแรกจะเป็นเรื่องของ mechanical recycling นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องการการจัดการก่อน คือมีการ pre-wash หรือมีการจัดการก่อนที่จะมาเข้าสู่ระบบการ recycle จริงๆเนี่ยเบื้องต้นซะก่อน
ครับ
คุณสมบัติของวัสดุที่ได้จากการทำ mechanical recycling เนี่ยอาจจะ drop จากตัววัสดุใหม่หรือที่เรียกว่า virgin material เล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะพัฒนาการเติมแต่งสารบางประเภททำให้คุณสมบัติของมันเนี่ยกลับมาเทียบเคียง
อืม ครับ อืม
กับตัววัสดุใหม่
ครับ
เทคโนโลยีที่ขั้นกว่า ซึ่งอยู่ระหว่างการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เราเรียกมันว่า chemical recycling ครับ
อืม
หรืออีกชื่อหนึ่งคือ advanced recycling ครับ
ก็คือขั้นกว่า
ขั้นกว่าของมัน ทีนี้ขั้นกว่าเนี่ยเวลาที่เรา recycle แล้ว การจัดการการล้างอาจจะไม่สะอาดเป๊ะ 100%เราก็สามารถที่จะผ่านกระบวนการที่สำคัญที่สุด
อืม
พอผ่านกระบวนการแล้วเนี่ยคุณสมบัติของวัสดุที่ได้จาก process นี้นะครับ
ครับ
จะเทียบเคียงกับเม็ดใหม่เลยทีเดียว
โอ้
เท่ากับว่าเราสามารถทดแทนตัว virgin material หรือเม็ดพลาสติกใหม่เนี่ยได้ 100%เลยจากตัว
อืม
chemical recycling นี้นะครับ
ครับ แล้วตอนนี้อย่างนี้เราสามารถที่จะเอา Advanced Recycling เนี่ยมาทดแทนแบบ Mechanical ได้เลยไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าต้นทุนของการแน่นอน
อืม
พอมันมีขั้น Advanced มันย่อมมาด้วยต้นทุนที่ Advanced เช่นเดียวกันนะครับ
อา ครับอืม
ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยการที่เราจะไปใช้ Advanced Recycling เนี่ยมันน่าจะเป็น Material ที่หลังจากผ่านการจัดการแล้วเนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องใช้ระบบนี้จริงๆ
ครับอืม
key สำคัญที่จะทำให้เราสามารถใช้ Mechanical Recycling ได้เนี่ยคือการจัดการก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวโรง
อืม
Recycle นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น key สำคัญของการรีไซเคิลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นความร่วมมือ
ครับ
ของประชาชนทุกคนที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการที่จะคัดแยกขยะ
อืม
เพื่อให้เราสามารถแยกประเภทออกมาได้โดยที่ไม่ปนเปื้อนนะครับถ้าเรามีการจัดการที่ดีตอนคัดแยกต้นทุนของเราก็จะถูกลง เราไม่จำเป็นจะต้องมาเพิ่ม cost ที่โรงรีไซเคิลนะครับ
ถ้างี้ผมทำความเข้าใจแบบนี้ได้ไหมครับตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเรื่องของพลาสติกเราเริ่มมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถพลาสติกที่เป็น mono material ให้รีไซเคิลได้ง่ายแล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีการรีไซเคิลเราก็มีการพัฒนาต่อ
ครับ ครับ
แต่คุณทิติธรรมพูดย้ำบ่อยๆมากเลยถึงคำว่าการจัดการ
ครับ
แสดงว่าถ้าการจัดการดีเนี่ยไอ้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่2ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเอื้อต่อการรีไซเคิลพลาสติกได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ
งั้นขยะพลาสติกที่มันมีตอนนี้มันควรจะต้องน้อยลงกว่านี้
ถูกต้องครับ
งั้นช่วยขยายความให้หน่อยเลยครับว่าไอ้การจัดการที่ว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับใครบ้างใครที่ต้องรับผิดชอบเรื่องไหนบ้างแล้วตอนนี้คอขวดอยู่ตรงไหน
โอ้ อันนี้ก็พูดไปก็มหากาพย์เหมือนกันนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือเราก็ไม่ได้คิดว่าเราผลักความรับผิดชอบให้
ครับ
กับผู้บริโภคเพียงแต่ว่าการที่เราจะสามารถทำระบบนี้ได้สำเร็จเนี่ยทุกภาคส่วนต้องมาร่วมมือกัน
อืม ครับ
นะครับกลุ่มพลาสติกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็มีร่วมกับภาคีเครือข่าย
อืม
ในการที่จะดึงทุกคนทั้ง value chain
ครับ
นะครับตั้งแต่เราไปให้ความศึกษาตั้งแต่เด็กและเยาวชน เพื่อให้เกิดการคัดแยกตั้งแต่ต้นทางนะครับ
จริงๆเด็กๆต้องรู้แล้วพลาสติก 6ประเภทมีอะไรบ้าง
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วก็พอเราแยกพลาสติกได้ที่บ้านเรือนเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีคนไปเก็บ
อืม
พอเก็บเนี่ยเราก็จะต้องรวมคนที่เป็นภาคส่วนราชการด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบตอบจพวกนี้จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะรับขยะที่แยกแล้วนะครับ เพื่อส่งต่อให้กับโรงรีไซเคิลจริง ๆ แล้วเนี่ยตรงกลางก็ขาดไม่ได้ เราจะมีซาเล้งครับ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่สำคัญคนสำคัญของเราเหมือนกัน
อืม เป็นโลจิสติก
เป็นโลจิสติกที่สำคัญเพราะว่าเหมือนเป็นมดงานครับ
อืม ครับ
คนเหล่านี้จะกระจายตามพื้นที่ต่างๆ แล้วค่อนข้างเข้าถึงบ้านเรือนประชาชนได้
อืม
ถ้าเรายกระดับเขาให้มีความสามารถในการที่จะเก็บคัดแยกแล้วก็ขนส่งไปยังโรงงานที่ต้องการวัสดุเหล่านี้กลับมารีไซเคิลเนี่ยมันก็จะสามารถตอบโจทย์ทั้ง
อืม
value chain นะครับสมาคม
อืม
PPP นี้เองที่เราก่อตั้งขึ้นมานะครับก็รวมทั้งหมดเลยฮะตั้งแต่ผู้ผลิตเม็ดพลาสติก converters นะครับ brand owner มีสมาคมซาเล้งมีภาคส่วนประชาชน
อืม
การศึกษา ครบเลยครับ เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันทั้ง
อืม
value chain
อืม
นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้ผลิต ไม่ใช่เป็นเรื่องของ brand owner ไม่ได้เป็นเรื่องของผู้ผลิตเม็ดหรือไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้บริโภคอย่างเดียว
ครับ
แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่จะเกิดความร่วมมือกันนะครับ
อืม
โดยที่เทคโนโลยีเนี่ยทุกวันมันพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ครับ
วันนี้ความร่วมมือเป็นลักษณะ flow แบบนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะเห็นเทคโนโลยีที่มันมา disrupt flow ของเราให้มันเปลี่ยนแปลงไปก็ได้
ครับอืม
เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือว่าเราต้องมีแพลตฟอร์ม
อืม
ที่ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการที่จะทำงานร่วมกัน
อืม
ทุกคนก็จะมีความถนัด
ครับ
ใช่ไหมครับ อย่างคุณธีระก็ถนัดแบบหนึ่ง ผมก็จะถนัดในมุมของ converter ซึ่งแปรรูปพลาสติก
ครับ
สมาคมซาเล้งเขาก็จะถนัดในเรื่องของการจัดเก็บคัดแยกเข้าถึงประชาชน
อืม
เรามีองค์ความรู้ร่วมกัน ถ้าเราทำงานร่วมกัน มันก็จะพัฒนาไปด้วยกันนะครับ
อืมส่วนประชาชนครัวเรือนไม่ถนัดอะไรเลยแต่สิ่งที่ทำได้คือแยกให้ก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่คุณทิติธรรมบอกว่าถ้ามันสะอาด
ครับ
กระบวนการในการทำเรื่อง mechanical recycling ก็จะได้เม็ดพลาสติกที่คุณภาพดีขึ้น
ถูกต้องครับ
สะอาดไม่สะอาดจริงๆเริ่มแต่ตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยคือมันจะกลายเป็นขยะเป็นปัญหาจริงๆคือเมื่อมันถูกถือไปที่ฝังกลบ
ถูกต้องครับ
ที่กองขยะแต่กระบวนการของเราคือสกัดดังนั้นถ้าเราปล่อยนะทุกคนไม่ร่วมมือกันปล่อยให้มันไปถึงกองขยะมันไม่ใช่ความผิดพลาสติกแล้วนะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
มันเป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนแล้ว
ต้องครับ ครับ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยนอกจากไอตัว physical waste เราไปพูดถึง landfill ใช่ไหมครับ
อืม
เวลาที่เรา เลือก material ที่จะมาใช้งานเนี่ยเราควรจะไปดูเรื่องของ carbon emission หรือคาร์บอนเครดิตที่ถูกปล่อยออกมาจากวัสดุชนิดนั้นๆด้วย
ครับ ครับ
เทียบกันว่าข้อดีข้อเสียคืออะไร ซึ่งหลังจากการศึกษามาเนี่ยเราพบว่าจริงๆ ประเด็นสำคัญที่สามารถตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมได้มากที่สุดก็คือการทำ circular economy
อืม
หรือการหมุนเวียนวัสดุเนี่ยกลับมาใช้ใหม่
ครับ
ตลอดทั้งวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ของมันครับ
เออเพราะสิ่งแวดล้อมกับ economy มันต้องไปด้วยกันเนาะเราทิ้งด้านใดด้านหนึ่งเดี๋ยวชีวิตมันจะไม่สมดุล
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูโรงงานรีไซเคิลหลังจากที่เราได้เศษพลาสติกขวด PET จากการคัดแยกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเรามีการคัดแยกที่ถูกวิธีจะสามารถนำไปต่อยอดทำเป็นอะไรได้บ้าง
อืมครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยครับ
โอเค ครับถ้าพร้อมไปดูด้วยกันเลยครับ พอเห็นแบบนี้นี่กระบวนการรีไซเคิลน่าสนใจนะครับแล้วก็พอเห็นแล้วรู้สึกเข้าใจมากขึ้นแล้วก็สบายใจมากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้ตอนที่ก่อนเราจะไปดูโรงงานคุณที่ทำพูดถึงว่าเฮ้ยเรื่องของพลาสติกเราต้องมองมันเป็น circular economy นะ economy มันก็ต้องมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจการตลาดด้วยแล้วตอนนี้เทรนด์ของเรื่องพลาสติกในบ้านเราตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนเราทำอะไรกันอยู่บ้าง
ต้องครับ ก็ในปัจจุบันเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าเทรนด์ที่ทุกคนให้การจับตามองก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม ครับ
เมื่อสักครู่เราไปดูกันแล้วว่าต้นน้ำหรือเม็ดพลาสติกเนี่ยถูกแปรรูปยังไง
อืม อืม
จากการรีไซเคิลนะครับ
เทคโนโลยีได้แล้ว
แน่นอนในส่วนของ converter หรือผู้แปรรูปพลาสติกเอง
ครับ
เราก็ต้องพัฒนาให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ Circular Economy ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
มันจะมีดีไซน์ที่เราเรียกว่า Design for Recycle
อืม
หรือดีไซน์เพื่อให้ง่ายต่อการนำกลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่ทำเป็นวัสดุใหม่
ครับ
ได้นะครับ ก็ตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ขวดน้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ
ขวดนี้
ทำมาจาก PET Recycle
ครับ
100% นะครับ
อืม
ซึ่งได้จากกระบวนการ Mechanical Recycle ที่เมื่อสักครู่ไปดูโรงงานกันเนี่ย
ซึ่งก็สามารถเอามาใส่น้ำดื่มอีกรอบได้
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็จะเห็นนะครับว่าไม่มีฉลากที่ขวด
อา
อีกต่อไปใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมาแกะฉีกออกแล้ว
เราไม่ต้องมาแกะเพราะว่าตัวฉลากเนี่ยมันเป็นคนละวัสดุกับตัวขวดน้ำ
ครับ อืม
ถ้าสมมติว่ามันมีการปนเปื้อนไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการรีไซเคิลที่
ยากขึ้นอืม
ยากขึ้น ทีนี้เราก็ดีไซน์ขวดให้ไม่ต้องมีฉลากซะเลย
ครับ
โดยเป็นการที่ทำปั๊มลายนูน
อา
อธิบาย
นี่นะ
คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์
ครับ
นะครับอยู่ที่ขวดเลยโลโก้แบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ขวดเลย
อืม อืม
อย่างเนี้ยเวลาที่
อ๋อ
เราไปรีไซเคิลมันก็จะลดขั้นตอน
ครับ
ของการคัดแยกลงได้
อืม
นะครับก็ทำให้รีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็ตรงนี้คือเรียกว่า Design for Recycle คือแบบนี้นี่เองครับ
ต้องครับ ใช่ครับ นอกจากตัวขวดน้ำรีไซเคิล PET นี้แล้วนะครับ
ครับ
ทางกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเราเนี่ยเพื่อต้องการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ยเห็นความสำคัญของการดีไซน์เพื่อตอบโจทย์เรื่อง Circular Economy
อืม
เราก็จัด Thailand Plastic Awards ขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีผู้ประกอบการส่งผลงานเข้ามาประกวดกันมากมาย
ครับ
ยกตัวอย่างผู้ประกอบการที่ได้รางวัลบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทปัญจวัฒนาพลาสติกนะครับ
ครับ
เขาทำแกลลอนน้ำมันเครื่อง
อืม
สีม่วงๆเนี่ยครับจากวัสดุที่ใช้แล้วหรือรีไซเคิลครับ
ครับ อืมก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมี
ไม่เคยมี
อ๋อ
ที่เราได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับงานประกวด Plastic Award นะครับก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เรากำลังพัฒนาตัวสินค้าใหม่นะครับของลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าก็ตรงกับความต้องการหรือวัตถุประสงค์ของการประกวดพอดี ก็คือตัว Fulio ตัวนี้นะครับซึ่งเราเริ่มต้นตั้งแต่การดีไซน์นะครับในเชิงของ commercial นะครับให้สินค้าดูน่าสนใจ ก็คือการเอาโลโก้ของบางจากนะครับที่เป็นรูปใบไม้นะครับมาไว้ในตัวขวด เสร็จแล้วเราก็คิดต่อนะครับว่าทำยังไงให้สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่รักโลกด้วย เราก็ไปดูเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับโดยการทำให้ตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยเบาลงสักประมาณ 5%หลังจากนั้นเราก็ไปต่อนะครับว่านอกจากจะเบาลงแล้วที่เป็นการลดการใช้พลาสติกต้นทางนะครับเรายังจะสามารถนำพลาสติกที่เกิดจากการรีไซเคิลนำกลับมาใช้ได้หรือเปล่านะครับเราก็มีการพูดคุยกับ partner ของเรานะครับโดยการนำเอาเม็ด PCR นะครับหรือเป็นเม็ดที่เรียกว่า post consumer recycle นะครับนำกลับมาใช้ในบรรจุภัณฑ์นี้ ซึ่งเราก็ใส่ไปประมาณ 30% นะครับฉะนั้นบรรจุภัณฑ์นี้นะครับก็เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เรื่องของการดีไซน์ในแง่ของภาพลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของบรรจุภัณฑ์รักโลกนะครับในแง่ที่มีการลดการใช้วัตถุดิบต้นทาง รวมไปถึงการใช้วัตถุดิบที่มาจากการรีไซเคิลจากพลาสติกที่ใช้แล้วด้วย ผมมีความเชื่อว่าผู้ประกอบการไทยนะครับยัง มีอีกหลายรายนะครับที่มีความสามารถในแง่ของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงก็มีผู้ประกอบการหลายรายเช่นกันนะครับที่เริ่มมีการนำพลาสติกที่ใช้แล้วกลับมาใช้ในกระบวนการผลิตนั้นผมเชื่อว่ายังมีผู้ประกอบการอีกหลายรายที่มีความพร้อมในการที่จะส่งผลงานเข้าประกวดนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการที่เหลือนะว่าในปีต่อๆไปที่มีการประกวด ผมอยากให้พวกเรามาร่วมกันแสดงศักยภาพนะครับของการเป็นผู้ประกอบการไทยที่มีความสามารถเพื่อยกระดับของอุตสาหกรรมเราให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้
การที่จะทำเรื่อง circular economy ได้เนี่ยทุกจุดใน value chain
ครับ
ต้องร่วมกันผลักดันร่วมกัน
อืม
เราในฐานะ converter เราก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ครับ
ทางผู้ผลิตเม็ดเองก็ต้องผลิตเม็ด หรือว่านำเม็ดมา recycle ทำ chemical recycle เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ผู้บริโภคก็ต้องมีความรับผิดชอบในการคัดแยกวัสดุต่างๆ
อืม
ออกมาให้สามารถที่จะกลับมา recycle ได้ดีขึ้น
ครับอืม
นะครับทางซาเล้งก็พัฒนาตัวเองให้สามารถจัดเก็บคัดแยกได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนใน value chain เนี่ยสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเนี่ยเราจะสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืนครับ
อืม
คุณธีระจำเรื่องการคัดแยกตั้งแต่ต้นทางได้ไหมครับ
โอเคที่มันก็มีการใช้เครื่องจักรแล้วก็ยังต้องมีการใช้คนในการคัดแยกอยู่
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้ความสำคัญของการคัดแยกก็จะเห็นแล้วว่าถ้าสมมุติเราคัดแยกได้อย่างถูกวิธีเนี่ย
อืม
มันสามารถมีโรงงานที่จะรับซื้อตัววัสดุที่ใช้แล้วเหล่านั้นเนี่ยกลับมาแปรรูปหมุนเวียนทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญอยู่ที่การคัดแยกครับ
อืม
ถ้าประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนช่วยกันคัดแยกเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการ transaction ระหว่างกันนะครับ ก็จะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน
อืม
ประชาชนก็จะมีรายได้จากการที่นำขยะเหล่านั้นมาหมุนเวียนทำเป็นวัสดุใหม่ด้วยครับ
ครับ อืมก็แปลว่าเรื่องของการคัดแยกตรงนี้เนี่ยภาคอุตสาหกรรมเองก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริมมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกเราเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นลำดับต้นๆอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐ ตั้งแต่เรื่องการร่างแผนการจัดการขยะพลาสติกและอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ
อืม
ตั้งแต่ระยะที่ 1 แล้วก็ 2 นะครับแล้วเราก็มีโครงการนำร่องเกิดขึ้นมากมายภายใต้รถแบบนี้นะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างโครงการหนึ่งก็คือโครงการศูนย์นวัตกรรมที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ทำอะไรครับ
ซึ่งโครงการนี้เองเนี่ยเราจะ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดแยกตั้งแต่ต้นทาง
อืม ครับ
นะครับนำตัววัสดุใช้แล้วเหล่านั้นเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม
ซึ่งมันจะทำให้เกิดการนำขยะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
ประชาชนชาวบ้านก็จะมีรายได้จากการคัดแยกขยะ แล้วก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าโครงการนี้ทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นโครงการนำร่องที่สามารถเอาไปใช้ที่ท้องถิ่นอื่น ๆทั่วประเทศได้ต่อไป
อืม
จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน สร้างรายได้ให้ประชาชน
ครับ อืม
แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อม ๆ กันด้วยนะครับ มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลย
ก็คือสร้างศูนย์ที่จะเพิ่มพลังในการคัดแยก
ถูกต้องครับ
แล้วตรงนั้นทุกจุดเนี่ยมันเป็นรายได้ในตัวมันเองด้วย
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ
โอเคอย่างนี้ต้องบอกว่าพลาสติกเนี่ยถ้าเรามีแผนการจัดการที่มันดีเนี่ยมันก็ยังคงเป็นวัสดุเป็นอุตสาหกรรมที่มีประโยชน์มหาศาลและเป็นมิตรกับเราได้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนครับ พลาสติกข้อดีของมันก็คือ มันอยู่ชั่วนาตปี
ครับ
แต่การที่มันอยู่คงทนถาวรเนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถที่จะหมุนเวียนมันกลับมาใช้ได้
เออจริงๆนี่คือคุณสมบัติที่ดีของมันนะ
อย่างต่อเนื่อง ถูกต้องเลยครับ
อืม
เหมือนถ้าเราพลิกแล้วเราใช้การจัดการที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
เราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราใช้ทรัพยากรคุ้มแน่นอน
โอ้
ไม่ต้องไปสร้างใหม่เรื่อยๆครับ
ครับดังนั้นตอนนี้เรื่องของประเด็นพลาสติก
ครับ
มันสามารถเป็นพระเอกได้และตอนนี้เทรนด์ที่สำคัญก็คือเรื่องของรีไซเคิล
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมว่าคำตอบที่เรามีตอนนี้ผมว่าสามารถบอกแล้วนะครับว่าพลาสติกสามารถรีไซเคิลได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็สามารถรีไซเคิลแล้วเข้าไปส่งเสริมเรื่องของ Circular Economy ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณทิติธรรมมากๆนะครับที่ให้ความกระจ่างและแน่นอนครับสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนครับต้องร่วมมือกันนะครับเพราะเทคโนโลยีเรามีแล้วแต่
ครับผม
supply chain ที่ว่าเนี่ยมันต้องผ่านมือคนเยอะถ้าเราร่วมมือกันเรื่องการรีไซเคิลพลาสติกเราน่าจะทำได้จริงแล้วก็ทำได้ดีมากกว่านี้อีกเยอะครับ
การคัดแยกขยะเหล่านั้นให้ถูกวิธีเนี่ยจะสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมรีไซเคิลเพื่อนำวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
อืม ครับ
ง่ายๆครับการคัดแยกเริ่มได้ที่บ้านคุณครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอุตสาหธรรมครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามเราได้ใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครที่ตามไม่ทันสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube FTI Channel และฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ